สวัสดีครับ ผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะผมนั่งอยู่กับ ใครแนะนำหน่อย
เอ่ออันนี้ นักเรียนช่างนะครับชื่อไมค์ครับมาจากชัยนาท ครับ อันนี้ก็มาเรียนเป็นวันที่สิบ
ก็
สิบเจ็ด
ได้อะไรมั่ง
สิบเจ็ด ก็ได้ในเรื่องของการขึ้นทรง รองทรงสูงรองทรงกลาง ทรงนักเรียนอันนี้ก็สิบเจ็ดวันนี้ก็เริ่มแบบ
เริ่มเข้าเส้นแล้วเริ่มเข้าเข้าใจแล้ว
เข้าเส้นแล้วแล้วก็ซอยผมอะไรแล้ววันนี้สอนหนักก็คือโกนหนวด
เป็นไงยากไหม
เพราะว่า เป็นคนกลัวกลัวใบมีดโกนอาจารย์ กลัวกลัวไปบาดเขา แต่วัน
กลัวเลือด
แต่วันนี้ก็เรียนเต็มที่เรื่องใบมีดโกนโดยอาจารย์สมศักดิ์สอนก็โอเคครับก็กล้ามากขึ้น
เข้าใจมากขึ้น
ครับใจเย็นมากขึ้น
วันนี้นะครับช่างใหญ่จะมา ประชาสัมพันธ์นะครับกิจกรรม ตัดผมฟรีนะครับเพื่อประชาชนนะ นะครับก็ณมูลนิธิลุงชวนนะครับเคหะทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กทมนะร่วมกับสถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่นะครับ จัดกิจกรรมตัดผมฟรีให้ชาวบ้านนะ ในเคหะทุ่งสองห้องนะ ในเช้าวันอังคารที่สิบเอ็ดกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับ เริ่มตัดกันก็ตั้งแต่เก้าโมงเช้า นะครับจนถึงบ่ายโมงนะ นะครับพี่น้องประชาพี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ สามารถไปลงทะเบียนนะครับที่หน้างานแล้วก็ตัดได้นะ ตัดฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เคหะทุ่งสองห้องนะมูลนิธิลุงชวนอยู่ตรงไหน ของเขตหลักสี่นะครับ ก็ อยู่ เลยวัดหลักสี่นะครับไปประมาณสักสองกิโลนะ จะมีทางเข้าไปนะครับ เคหะเข้าไป นะครับก็วิ่งตรงไปจะ เจอ สาธารณสุขห้าสิบเอ็ดนะ ตรงปากซอยนะจะเป็นสถานีรถไฟฟ้านะครับ บี ที เอส นะครับสายสี แดงนะ นะครับเขาเรียกว่าสถานีเคหะนั่นเองนะครับ แล้วก็ วิ่งตรงไปจะบังคับเลี้ยวซ้ายนะครับก็มูลที่อยู่ซ้ายมือนะ ช่างใหญ่ก็เคยพาลูกศิษย์ลูกหาไปตัดสองครั้งแล้วนะครับก็ปีนี้ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ผ่อนคลายแล้ว นะครับ ทางชุมชนก็ จัดกิจกรรมได้ปกตินะครับช่างใหญ่ก็ พาลูกศิษย์ไป ช่างละไม ที่จะไปพรุ่งนี้จะมีช่างละไมชัยนาท
ครั้งแรกครับพรุ่งนี้
ช่างบอมชัยภูมิแล้วก็ช่างกี้ราชบุรีนะแล้วก็มี อาจารย์ลิต้าหนองคายอาจารย์ชวีแจ้งวัฒนะสิบสี่ นะครับ แล้วก็มีใครอีก มีอาจารย์สมศักดิ์ด้วย จะไปกันพรุ่งนี้นะครับ ก็ ช่างละไมเนี่ยยังไม่เคยลงชุมชนเลย
ยังไม่เคยครับพรุ่งนี้ไปวัด
ไปแต่วัดหนองใหญ่
ใช่ครับ
มันจะอีกอารมณ์หนึ่ง นะวัดหนองใหญ่ก็เราก็ไปตัดกันทุกวันเสาร์อยู่แล้ว นะครับใครจะไปตัดก็ทุกวันเสาร์แปดโมงเช้าถึงเที่ยงนะ ตัดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับถ้ามีตังค์อยากจะ ถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟให้วัดก็หยอดตู้บริจาคได้ นะครับแต่ที่ชุมชนนะครับก็ เราไม่มีการเรี่ยรายนะก็ ใครอยากจะ ทิปให้กับ นักเรียนช่างลูกศิษย์ช่างใหญ่ก็ให้กับมือได้เลย นะครับ ก็ คาดหวังว่าจะไปตัดทรงไหนพรุ่งนี้เล่าให้พี่น้องฟังหน่อย
คาดหวังก็ ทรงนักเรียนลองทรงต่ำลองทรงสูง
ลองทรงกลางด้วย
ลองทรงกลางด้วย
แล้วก็มีการซอยผมด้วย
มีการซอยผมข้างบนด้วยเหมือนทรงเสย
นะครับ ทรงเสยนะ
ใช่ครับ
ทรงเสยก็เป็นทรงยอดนิยม
แล้วก็มี แล้วก็มีการจร
นะครับก็ ยังเหลือ ทรงฟาสเฟียดใช่ไหมที่ยังไม่เรียน
ครับ
กับทรงเสย นะครับก็เดี๋ยวน่าจะเป็นวัน อาทิตย์หน้า ก็ได้ตัด นะ ก็จะเน้นย้ำเรื่องการขอบกันจรกับโกนหนวดอ่อนอยู่
ครับ
นะครับแล้วทรงนักเรียนเนี่ยก็พอจำได้นะ
ทำได้อยู่ครับ
ค่อยๆตัดค่อยๆสังเกตรุ่นน้องเป็นไงบ้างวันนี้
รุ่นน้อง
เดินหวีเป็นไงบ้าง
น้องช่างกี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่
โอเคอยู่นะเขาเรียนรู้ไวอยู่นะ เรียนรู้ไว
กี่วันแล้วไม่รู้สามสี่วันมั้ง
ฝึกสามวันวันนี้แล้วสี่วันวันนี้นะครับ
อืม
เขาเรียนรู้เร็วอยู่
ก็ย้อนกลับไปดูตัวเองอ่ะนั่นแหละดูช่างกี้อ่ะ ที่ที่เขามาวันแรกอ่ะ ใช่ไหมเราก็
อย่างไม่มาวันแรกอาจารย์รุ่งขึ้นอีกวันรู้สองวันนี่แหละอาจารย์ก็พาไปวัดหนองใหญ่เลยไปตัดส่งนักเรียนอย่างเดียวเลย วันนั้นรู้สึกตัดประมาณสี่หรือห้าหัวเนี่ยแหละ
เบือนตึ๊บเหมือนกัน
<laughs> จ้ะ
<laughs> เบือนตึ๊บเหนื่อยไหม
รู้สึกแบบตื่นเต้นอะอาจารย์
ยังไม่หายตื่นเต้นอีกเหรอ
หมายถึงวันวันนั้นอะอาจารย์ตื่นเต้นใช่วันนี้ดีขึ้นเยอะแล้วครับ
วันนี้วันนี้หายยัง ผ่อนคลาย
ครับเหลือแค่เราเก็บรายละเอียด ให้ได้มาก
ที่สุด
ใช่ครับใช่ อย่ามาตื่นเต้นตอน กันใบมิดโกนตอนช่วงช่วงช่วงก่อนหน้านั้นน่าจะตื่นเต้นนะแต่ตอนนี้เริ่มผ่อนคลายบ้างนิดนิดหน่อย มีใจกล้ามากขึ้น
มั่นใจมากขึ้นนะ
มันใจมากขึ้นกันนิดนิดนึง
แล้วลองทรงต่ำวันนี้เป็นไงบ้าง
ลองทรงต่ำ
ที่ที่เรียนตัดวันนี้
โอเคอยู่ครับอาจารย์สมศักดิ์เขาก็โอโอเคอยู่ครับ
จริงๆนายแบบมันไม่ได้นัดมันมันมากันเอง
อ๋อ
ไม่ได้นัดเลยไม่ได้คิดว่าจะได้สอนทรงตัดหัวจริงด้วย คือดวงชะตาฟ้าลิขิต ให้เราได้ ตัดหัวจริงได้ฝึกฝน
ฝึกฝน ครับ
ก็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 ดีไงก็มาก็ดีเราต้องการจะซ้อมอยู่แล้วเพื่อจะไปลุยของจริงพวกนี้ ดีไหมได้เรียนกับอาจารย์ใหญ่มีทั้งหัวหมุนคนจริงให้ตัด
ดีครับดีมากครับ
เรียนทฤษฎีด้วยปฏิบัติด้วย
ครับ
อย่างเก้าอี้ที่มา หามาให้เนี่ยเอามาไว้ฝึกหัดตัดกัน
ครับแล้วก็
ง่ายๆ
ได้เรียนกับอาจารย์แบบใกล้ชิดจากมือสอง
มั่นใจนะแล้วก็เชื่อมั่นในคณะครูบาอาจารย์ นะครับร้านตัดผมก็รออยู่แล้ว นะ ตุศิษย์อีกคนหนึ่งจบแล้วก็ไม่ยอมไปทำงานทีลีลาเยอะ ใช่ เซียนใหญ่เซียนใหญ่ เซียนเซียนพระช่างบอมชัยภูมิ
เขาก็มีอาชีพสำรองไว้
เนี่ยสำรองหาหาหาเงินหารายได้ได้หลายทางนะ ก็ให้กำลังใจ นักเรียนช่างทุกคนนะสู้ๆเหนื่อยอาจารย์สอนอาจารย์ก็เหนื่อย นะพูดเยอะพูดปากแฉะปากเปียกพูดทั้งวัน เหนื่อยเหนื่อย ปวดขาต่างหาก ก็ต้องสู้กัน นะครับก็ฝากด้วยนะท่านใดจะไปตัดผมฟรีเรียนเชิญเลยครับ ชุมชนเคหะทุ่งสองห้อง ครับ อยู่ที่มูลนิธิลุงชวนนะ นะครับ วันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยมาแจ้งข่าวแค่นี้แหละ
ครับผม
นะครับก็ขออวยพรให้นักเรียนช่าง ทุกคนลูกศิษย์ลูกหาตัดผมเก่งวันเก่งคืนเป็นครูบาอาจารย์เป็นเจ้าของร้านเป็นผู้ประกอบการนะ ทำอะไรก็ขอให้สำเร็จนะก็ประกอบอาชีพโดยสุจริตนะสู้ๆนะครับก็มีอาชีพตัดผมนี่แหละที่จะ สามารถเลี้ยงเราเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงปากเลี้ยงท้องในอนาคต นะครับ อาชีพอื่นๆมันก็เหนื่อย จะไปเริ่มต้นนับหนึ่งเหนื่อยนะ อาชีพก่อสร้างอย่างเงี้ยเหนื่อยร้อนด้วยหนักด้วย อาชีพทำร้านอาหารนี่ก็ไม่ไหว นะในจะของสดอีกเดี๋ยวมันเสียอีกรสชาติอีกใช่ไหม อาชีพอื่นๆมันก็ มันต้องเริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่มีอาชีพตัดผมมาลงทุนครั้งเดียว กินยาวตลอดชีวิต อ่ะวันนี้ถ้าอยากจะเรียนตัดผมนะครับก็สอบถามรายละเอียดเข้ามา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะครับรับสอนตัดผมชายตัวต่อตัวนะ มีค่าเราเรียนมีค่าใช้จ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าอุปกรณ์การเรียนและหัวหุ่นคนจริงนะ นะครับช่างใหญ่สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะฝากบอกต่อๆกันด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าสอนฟรี รับสอนฟรีๆไม่ใช่ช่างใหญ่ไม่ได้เป็น ภาครัฐหรือว่า เป็น สถานที่ฝึกอาชีพ เราทำเป็นเอกชนนะเอกชนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ